วันนี้ค่ะเรามาที่ Pandora อีกแล้วนะคะ
มีเป้าหมายอะไรคะเด็กจิ๋ว
นี่แหละเป้าหมายเรา
มันคือ
เราจะมาเติม Stitch ใส่ไส้ของเรากันค่ะ น่ารักมาก
อ๋อสตีทมันเป็นแบบว่าหลับตาข้างเดียวด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้แฟนเขาแฟน Stitch
เท่าไหร่ครับ
นี่แหละ
นี่ตัวละห้าพันค่ะตัวใหม่
ห้าพัน
ห้าพันสองตัวก็ได้ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่อ่ะ ของตัวละยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วหนึ่งตัวตอนนี้มีโปรอะไรบ้างครับ
หนึ่งตัวไม่มีโปรเลย มีแต่โปรนักศึกษาสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
บัตรนักศึกษาสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ
นักเรียนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้เอามาไหมบัตร
บัตรต้องใช้บัตรเหรอครับ
ใช้เป็นแอปก็ได้ค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงแอปนะ แอปเรียน
แอปนักเรียนไง
แอปเรียนเอ้ย
ที่มีรูปหน้าหนู
ดูก่อนไหม
จะดูสีอะไรคะ
สี สีชมพูสีม่วง
หนูไม่เอาไปสองตัวเลยเหรอ
<laughs> หนูไม่มีตังค่ะ
ส่วนลดแล้วหนูได้กล่อง jewelry box ด้วยนะ
เอาไหม
ตลกอ่ะ
ลดสองตัวก็เหลือแปดพันแล้วได้กล่อง jewelry box ด้วย
น่ารักมาก เฮ้ย ตัวสองตัว
โอ้แปลว่าแพงไป เงินเด็กจิ๋วนะแล้วแต่หนูลูก
ออกเอง
ดูอย่างอื่นไหมเผื่อมีอย่างอื่นสวยกว่าสติท
ก็จะมีคอลเลคชันใหม่จะเป็นตัวปีใหม่ทะเล
อืม
ที่หนูซื้อมาจาก
เฮ้ยเต่าน่ารักมาก
โอ้ต่อน่ารัก
นี่เต่านี้เท่าไหร่คะ
ต่อสามพันแปด
ค่ะเอาเต่ากับอันนี้ไหม
อุ้ย
อ้าว
แพงนะ
ก็ได้ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ไงมันชมพูเข้ากับอันเดิมที่มีหมดเลย อยู่ในธีมเดียวกันหมดเลย
เออ
พันได้กล่อง jewelry box
คิดดูดีคิดดูดี หนูชอบปะเต่า
เต่าชมพู
น่ารักมากอ่ะดูดูดิแล้วมันเป็นความแบบ
มีทรายข้างใน
เออมันน่ารักมากอ่ะ
แม้แต่ของหนูมันเป็นพิงโกไม่เหรอนี่มันเป็นเงินนะ
เอาไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็ต้องเหมือนเหมือนกับทุกอันมันไม่สวยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออมันเข้าจริงๆมันเข้านะดู เท่าไหร่นะคะ
เอเจ็ดพันสี่สิบบาทค่ะลูก
เจ็ดพันสี่ อืม มันดูกันในบัญชีกัน
คิดดูดีคิดดูเดินดูก่อนเดินดูก่อน
อุ้ย
ไอ้ชามมีแค่เนี้ยครับ
มีได้
อ๋อมาดูตรงนี้ก่อนไหมจิ๋ว แบบจากจีนมีไหมที่เนี่ย
จากจีนอันไหนลืมแล้ว <laughs> จำไม่ได้อ่ะจากจีนเดือนไหน
เอ้า เฮ้ยผีเสื้อสวยจิ๋วสวยไหม
อืมชอบ
ไม่ชอบ
มาลาดาวน่ารัก
โอ้โหจิ๋วดูตัวอย่างอันนี้เขาสิลูก
โหอันนี้แน่นมาก
อัดแน่นมาก
ของเราประมาณนี้อันนี้ใช่ไหมน้อยกว่านี้นิดนึง
เหลือค่ามาก ก็เป็นดอกไม้หวานๆนี่ก็สวยนะ ไม่ชอบไหม
ไม่ชอบหรอไหม อันจริงๆชอบแบบเป็นธีมดิสนีย์มาก
ไหนดิสนีย์มีตรงไหนบ้างครับ
ดิสนีย์เป็นมี
อ๋อ ไปดูหมากัน
แล้วทุกสาขาในไทยนี่ของเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันทุกสาขา
นี่เองนี่น่ารัก
อันนี้เป็นแหวนเจ้าหญิง
แหวนนะแหวนเจ้าหญิงมาก
อ๋อปาไม่ค่อยชอบมันดูเงินเงินดูหนักไปลูก
ฮะ หัวใจอันเนี้ยนะ
อ๋อหัวใจบน อ๋อมันเป็นสีเงินเงินอ่ะมันเข้ากับอันธีมเดิมหนู
เข้าสิคะ หรือเปล่าไหมเหมือนอันนี้ปกอันเนี้ย
อ๋อเป็นเหมือนบอลลูนเหรอลูก เออน่ารัก
น่ารักไหมน่ารักเนาะ
ความว่าน่ารัก
ลุ้นสี่พันห้าห้าสิบ
สี่พันห้า
ความว่าสวยกว่าสตีท
ฮะ
<laughs> หนูชอบจริงกับสตีทอ่ะ
เพิ่งไปดูมั้งเลยแบบว่าชอบ
เหรอคำว่าแบบนี้ดูสวยกว่า
อ้าวก็อยากได้สติชอ่ะอ๋อหรือว่าสติชเอาเป็นแบบสร้อยคอไหม
ได้ได้แล้วจ้ะ
มันมีอยู่ตรงข้างหน้า
มีสร้อยคอสตีทเหรอครับ
ใช่
มี
ไหนครับ
คอสติ
ขอดูหน่อย
มีตู้น่าจะเหลือ
นี่ไง
เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ
อ๋อแล้วเฉพาะตัวจี้อะครับ
อันนี้เป็นสร้อยคอพร้อมจี้ค่ะ
อ๋อไม่ขายแยก
ไม่ได้ขาย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ดูมา
น่า
อุ้ย
แม่สร้อยอยู่ไหนอะสร้อย
รักไหม
นี่
จะเอามาเทียบ อันนี้ไม่ใช่สติชนี่
ก็ลองดู
เกี่ยวไหม
เอาสติ๊กไปใส่ตรงกลางใช่
นี่ไงเฮ้ยเข้ามาก
เยอะไป
ฮัลโหล
เยอะไปเยอะไป
ไม่ตอนแรกสองอันนี้ประมาณเจ็ดพัน
อันนี้เต่าเหรอ
พอดี เต่าน่ารักไหม
อันนี้ไม่สวยลูก เออก็สวยนะมันเป็นไอ้นี่เนาะบอลลูน
บอลลูน
งั้นเต่าไม่สวย
อืม สวยสิ
มันเยอะไปลูกเอาทีละอัน เยอะไป
มันจะไม่พอดีไงแม่
พอดีทีอันนี้ซื้อมาอันเดียวเลย
อ้าว ก็อันนั้นมันรีบอะมันเลือกไม่ทัน
ลายใหม่ที
ลายใหม่
โอ้น่ารักมาก
อ๋อนี่คือกล่อง
เฮ้ย
เดิมมันไม่ได้มีหัว
อ๋อเออ
ไม่มี
ไอ้แบบ
เดิมเดิมไม่มีอัน
ค่ะมันเป็นเรียบๆไป
นี้
นี้ใช่ใช่
เลย
อืม
ใช่ เออน่ารัก
นี่คือภูเขาไหนเนื้อเหรอ
จริงๆหนูก็จะเอาสองที่สองสีด้วยซ้ำนะแม่
ว้ายตัวเดียวพอ
หรือว่าไม่เอาอันนี้แล้วสติชสองตัว
ใช่หนูเอาสติ๊กสองตัวคู่กันไปเลยเพราะว่าดิฟกันห้าสิบบาทเองราคาพอๆกันเลยกับตัวสีน้ำเงิน
แม่จะเอาสติ๊กไปทำไมสองตัว
อ่ะมันน่ารักไงคะ
เออเดี๋ยวพอสติ๊กมันเลิกคิดแล้วมันจะไม่ได้ห้อยไ
อ้าว
ให้เขาลองห้อยดูไหม
ง ให้พี่ลองใส่ให้ดูก็ได้ว่ามัน
ให้พี่ลองใส่ไหม
แต่ตัวเดียวดีกว่าตัวเดียวดีกว่า
สองตัวมันตลกหรือเปล่า
ไม่ตลกนี่ดูเขาให้กันสองตัวเห็นเปล่า
สีมันโดดไหมอะไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่หนูอยากคุมโทนสีชมพูอยู่นะ
อืม
นี่มันสีน้ำเงิน น้ำเงินมันแจ่มไป
นี่น่ารัก
สีมันแจ่มไป
ไม่ น่ารักเลย น่ารักเลย
ตัวเขาไม่ใช่ถูกถูก ไม่หรอกกลัวว่าเดี๋ยวพอสติชมันเลิกเลิกเลิกกระแสสติชไปแล้วอ่ะเธอจะไม่ได้ใช้ใช่ตามนิสัยแต่อันนี้มันจะใช้ได้ตลอด
อ๋อหนูจะเลิกชอบไปแล้ว
แล้วมันเอาไปห้อยเป็นจี้ก็ได้
เห็นไหมน่ารักมา
ใช่แต่สีชมพูตัวเดียวมันจะคุมโทนสีชมพู
ก สองตัวมันก็
มันเยอะไปไงจริงๆมันไม่อย่างละหนึ่งพอเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเอา
อืมเป้าสีฟ้ามันโดดไปถ้าถามฟ้านะ
เหรอ ก็จริงก็จริง น่าสองอันนี้ เอาเต่าด้วยดีไหมอ่ะ
ถ้าลองเต่ามาวางนะ
ได้ค่ะ
นี่เข้าเลย เข้าเลย
ไหนตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้ไปวาง
ถ้าเป็นหนูถึงชอบเต่าลูกเต่าคือตัวแทนฟ้านะ
คุณมันน่ารักมาก ฮะ
อืม
ทำไมต้องเป็นปลาคนอื่นไม่ได้เหรอ
เอาเหมือนเต่าหัวเหมือนเต่า
นี่ไงพอดีเป๊ะเลย ฮัลโหล
โอ้ยเยอะเกินไป
ถ้างั้นเอาอันนี้อันนี้
แล้วแต่ปาว่าเต่ามันเขาเรียกว่าดูคลาสสิกกว่านี้นะบอลลูนอะบอลลูนมันทองเยอะไปไหม
อันนี้ไม่เอา ไม่ มันไม่ใช่ท้อง มันคือ
พี่ลองร้อยเต่าเข้าไปดูนะ
เอาสีฟ้าออกไหม
เอาเอาสติกฟ้าออก
เอาฟ้าออก
เอาสีฟ้าก็ได้
เอาสีฟ้าออกดีกว่า
ก็ได้ก็ได้ เห็นแกว่าหนูอยากคุมโทนชมพูหรอกนะ
แล้วเต่าแบบเป็นโทนสีทองไม่ได้สีเงินมีไหมครับ
ไม่มีค่ะทำมาแค่สีเดียว
จะไปชอบเต่าตั้งแต่เมื่อไหร่จิ๋ว
หนูชอบอะไรที่มันเป็นสัตว์ทะเลอย่างเงี้ย ถ้าสัตว์บกกับสัตว์ทะเลหนูเลือกสัตว์ทะเล ยกเว้นหมา
เฮ้ยเต่ามันโดดว่ามันห้อยยาวไป
เฮ้ยไม่โดดโดดยังไงเอามันต้องมีสั้นยาวจะให้เท่ากันทุกอันเหรอคะคุณพี่
มันห้อยยาวๆอ๋อ
น่ารักเลยล่ะ น่ารักเลยอ่ะ
นึกว่ามันไม่ค่อยเข้า
เฮ้ยเข้ามันต้องแบบ
อันนี้ซูมไปไหน
ต้องเอาสองอันมันถึงจะโอเคอ่ะ
ว่าย
เนี่ยพอ
อันเดียว
โอเคเลยอย่างเงี้ย นะคะ เฮ้ยมันรู้สึกว่าเริ่มคำขึ้นแล้วนะเติมเยอะขึ้นนะ Stitch โอ้มันน่ารักมากเลยอ่ะ เต่าอยู่ไหนลูกนี่ มันก็นะมันเข้ากันอยู่นะปะ มันเข้ากันอยู่นะ
เยอะไปดูไม่ทั่ว
อ้าวเต่าหายอยู่ไหนอ่ะ
เอาแล้วสตินี่เราถอดไปเป็นไปห้อยกับสร้อยได้ไหม
ถ้าเราอยากทำเราก็ทำได้
ได้
ถ้าเรามีสร้อยอยู่แล้วอย่างเงี้ย
นี่ไง แบบที่เขาทำตัวอย่าง
นั่นมันขายเป็นเซตไปเลย
ไม่หมายถึงว่ามันถอดออกมาใส่เส้น
ทำไมดีอ่ะ แป๊บนึงนะ ขอพิจารณาก่อน
เอาไหน
แต่แปลว่าเต่ามันจะเท่กว่านะ บอลลูนดูมันโหลๆนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่เข้าใจอย่างนี้โหลตรงไหน
อ่ะมันก็ธรรมดา
ลองเปลี่ยนเต่าออกไหม
แปลว่าบอลลูนใช่แปลว่าเต่ามันน่ารักบอลลูนมันดูมันอาจจะเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยป่ะ
เฮ้ยแต่มีเต่าแล้วมันก็ตัดดีนะ
อลังการไปหน่อย
อืม
เฮ้ยถึงทั้งนั้น
มันยาวกว่าเต่าไว้นะ
ที่เราเต่าไหม
ลองลองตอบก็ได้
มันดูดูผู้ใหญ่ไป
มันมีอย่างอื่นที่มันน่ารัก
อุ้ยแล้วตรงนี้มันน่ารักมากเลยนะดูดิเห็นไหมสีมันแบบ
อ๋อถ้าหนูชอบก็เอา
ไม่แต่ในกล้องมันไม่สวยอะแต่ในกล้องอันนี้มันสวยอะในชีวิตจริงอันนี้มันสวยอะ
เอาชีวิตจริงสิ
ชีวิตจริงชีวิตปลอมดีล่ะ
ไหนไหน
<laughs>
ไหนดูเต่าจ้ะ
คิดไม่ออกอะเอาไปสองอันเลย
ไปเดินคิดก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมา
ไม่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 อย่ามาทำอย่างนี้
นี่ไง
อ๋อมีเอาเต่ากันดีกว่าดีกว่า
ฮะ
เอาเต่าก็ได้เอาเต่า
อันนี้มันอลังการไปเนาะ
เอาเต่าดีกว่าเอาเต่าดีกว่า มันจะได้เข้ากับสติชไงเพราะสติชอยู่แถวทะเล
ดูดิ
โอ้โหมันคิดกันขนาดนั้น
อ๋อ
สติอยู่เกาะ
จริงไหมจริงๆสติชอยู่ดาวเอ้ยอยู่นอกโลก จะเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดพันกับสี่สิบบาท
นี่ไงโอเค เออโอเคค่ะ
สองชิ้นเลยนะ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค
นี่จ่ายเองเหรอ
final แล้วจะเองเงินหนูเอง เงินที่ทำจาก Shopee Affiliate นะคะ สามารถไปทำตามได้นะคะ
ได้เงินจริงเหรอคะ
นี่เงินจริงค่ะ no cap
มิจฉาชีพหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะทุกคน
ถ้าคนใหญ่ทำตามทำไงคะ
แอบ tie-in ถ้าคนสามารถทำตามได้ใน ไอ จี หนูนะคะ แต่ว่านี่ดูนะ พอเข้าไปในโปรไฟล์หนูใช่ไหม โปรแกรม Affiliate ได้เงินจริงไม่หลอก เพราะดูรายได้
ได้เงินมาเอาไปทำอะไรคะ
ก็แบบ
ช้อปปิ้งแรงนะคะ
บัตรคอนเสิร์ต Pandora อะไรอย่างนี้ก็หมดไปแล้วนิดนึงแต่เหลือห้าหมื่นอะไรอย่างนี้ก็เราต้องรู้จักออมเงินนะคะทุกคน
ถ้าช็อปเก่งก็ต้องขยันทำงานเก่งๆโอเคไหม
นี่ไง flower no
เออฟาร์มโนอีกฟาร์มโนสองหมื่น
Pandora เยอะมาก Pandora
มีหน้าละมันหาย
รองเท้า
มีหน้าละเงินมันหาย
กระเป๋า
ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
กิน กินซูจิโร่
ไม่ก่อนหน้านี้เด็กจิ๋วบอกว่าจะเก็บเงิน renovate บ้าน
เดี๋ยวอย่าพูดอย่าพู
<laughs>
ด โอเคไม่เป็นไรนี่ final แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้ตังค์แบบดิจิ๋วสามารถทำตามได้ใน ไอ จี แปะ ไอ จี หนูเร็วแปะ ไอ จี หนู
นอนอยู่บ้านก็สามารถ
มีรายได้ได้จริงไหม ขอตอบว่าจริงค่ะ <laughs> จำบทได้ด้วยไง
<laughs>
เงินตัวเอง
ภูมิใจเหรอ
ภูมิใจสิคะทำงานมาแล้วได้ใช้เงินแบบกับอะไรที่มันดีๆก็ภูมิใจ เฮ้ยแต่มีเต่าแล้วมันก็เบรกดีนะมันน่ารักดีนะ
อืมแปลว่ามันมันเก๋มันเท่ดี
เท่ดีอ่ะแล้วมันมี texture ในเต่าด้วยแบบต้องดูดีๆใครดูไม่ดีตามไม่ถึงนะคะ
อ่ะรีวิวกล่องนะครับเป็นไงครับกล่อง
กล่องมันจะเป็นลายแบบว่าแหวนแพนโดล่ากับหัวใจน่ารักมากก็เปิดมาถ้าก็ใส่แพนโดล่าเลยค่ะแล้วก็เครื่องประดับอย่างอื่นแต่ว่าตอนหลังย้ายมาในกล่องใหญ่อะ
กล่องเดิมหนู แล้วกล่องเดิมหนูเอาไปใส่อะไรอยู่ครับตอนนี้
แต่แล้วอันนี้ใช้ เพราะเก็บไม่พอแล้วกล่องใหญ่
ถ้ามันดึงขึ้นมาได้นะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เก็บข้างหลังอันนี้มีกระจกให้หนูใช้กระจกอยู่
อ๋อมีกระจก
กระจกแพนโดล่า เก็บเถอะของเขา มา เย่ happy แล้ว ขอบคุณตัวเอง น้องเต่าห่างไกลเกินก็เลยย้ายเข้ามา เย่ เคย้ายเสร็จแล้วทุกคนก็จะอยู่มารวมกันมากขึ้น น่ารักมาก
นี่เป็นความสุขทางใจใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะ
เองก็ลากันไปก่อนนะคะกับอัปเดตสร้อย Pandora ของเราในวันนี้ บ๊ายบาย